รถยนต์ ซึ่งใช้เป็นยานพาหนะ พาคนต่างด้าวหลบหนีจากการจับกุมของตำรวจ หรือรถยนต์ที่บรรทุกคนร้าย หลบหนี ตำรวจสามารถที่จะยึด ทรัพย์สินนั้น ได้หรือไม่และเราสามารถที่จะร้องขอคืน รถยนต์นั้น ได้อย่างไรหรือไม่นะครับ เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นมีการฟ้องร้องกันต่อศาล แล้วก็ได้มีการนำสืบพยานให้เห็นว่า จำเลยนั้นได้ นำรถบรรทุกบรรทุกผู้โดยสารซึ่งเป็นคนต่างด้าวหลบหนีการจับกุมของตำรวจ เพื่อไม่ให้ตำรวจนั้นจับกุม แต่ตำรวจสามารถจับกุมได้และก็ยึดรถยนต์ของกลาง ให้ตกเป็นของแผ่นดิน เราซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์สามารถที่จะร้องขอ รถยนต์นั้น ได้และศาลก็ได้มีความเห็นวินิจฉัยว่า รถยนต์ของกลางซึ่งใช้ในการบรรทุกผู้โดยสารนั้น ไม่ใช่เป็น รถของกลางที่ใช้ ในการกระทำความผิดโดยตรง เมื่อไม่ใช่เป็นรถที่ใช้ในการกระทำความผิดโดยตรงแล้ว ผู้ร้องก็สามารถที่จะขอคืนของกลางได้และศาลก็มีคำสั่งไม่ริบรถยนต์ของกลางนั้น และคืนให้แก่เจ้าของไป นะครับ เหตุการณ์ในคดีดังกล่าวนั้นเราก็ ให้เราได้เห็นว่า รถยนต์ของกลางนั้นแม้ ได้ใช้ในการกระทำความผิดเป็นยานพาหนะนำ คนร้ายหรือว่า ผู้ต้องหาในเรื่องเกี่ยวกับ คนต่างด้าวหรือในการกระทำความผิด เพื่อให้หลบหนีจากการจับกุมของตำรวจนั้น ไม่ใช่ทรัพย์สินที่ใช้ในการ กระทำความผิดโดยตรง เราสามารถขอคืนของกลางได้นะครับ และก็มีทรัพย์สินหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ตำรวจได้ยึด เป็นของกลางหรือยึดเป็นของ ตกเป็นของแผ่นดินนั้น ไม่ว่าจากการกระทำความผิดอาญาฐานใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงิน การฉ้อโกงเข้าลักษณะ นะครับ ยึด เอาไว้เป็นส่วนรวมก่อน คดีต่างๆนั้นมีช่องว่างในการที่จะสามารถขอคืนของกลางได้หรือไม่ หากท่านมีปัญหาก็สงสัย ในการที่ ของกลางต่างๆที่ตำรวจเขา เข้ามาตรวจค้นเข้ามายึดในบ้านหรือที่ทำงานของเราหรือยึดในรถของเราเราจะ มีโอกาสได้ของกลางนั้นกลับ กลับคืนมาหรือไม่ก็รีบไปหารีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก ขอคำแนะนำหรือให้เขา ทำคดีให้กับท่านแต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐ เมืองนครได้ครับยินดีให้คำปรึกษาสวัสดีครับ